สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับวันนี้พบกับผมครับโจ้เปรมศักดิ์เพ็ญพนิษฐ์นะครับแล้วก็อาลองครับธัญลักษณ์เสนีวงศ์ณอยุธยาครับวันนี้เรามาในงานเปิดตัวนะครับตัว Toyota Yaris ทั้ง Yaris Ative แล้วก็ Yaris เฉยๆซึ่งเป็นการปรับปรุงโฉมนะครับก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในประมาณ 2 ปีข้างหน้านะครับอันนี้ก็ถือว่าเข้ามาเสริม line up ของทาง Toyota ไม่ให้ตลาดมันเงียบเหงานะครับเดี๋ยวเราจะไป preview กันครับว่า วันนี้เนี่ย Toyota เขาทำอะไรกับเจ้าตัวทั้ง Yaris แล้วก็ Yaris Ative บ้างครับเดี๋ยวตามผมกับอาลองมาเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
นะครับมาเริ่มต้นที่คันนี้ครับก็คือตัวเจ้ายาริสนะครับเป็นรุ่น Sport Premium X Two Tone นะครับอันนี้ก็จะเห็นด้านหน้าเลยนะครับเป็นกระจังหน้าสีดำนะครับอันนี้จะมาแล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านหน้าให้นะครับ ตรงนี้นะครับล้ออลลอยนะครับปัดเงานะครับตกแต่งด้วยขอบสีเงินนะครับขนาด15นิ้วนะครับอันนี้ นะครับเป็นขอบ15นิ้วนะครับขนาดยางอยู่ที่185/60 R15 นะครับอันนี้ก็จะเป็นภายนอกนะครับ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะครับมีมาให้นะครับ การเข้ารถก็ยังเป็นแบบ keyless entry นะอันนี้นะครับ หลังคาดำนะแล้วก็มี shark fin ให้นะครับมีบังแดดด้านหลังเป็นสปอยเลอร์เข้ามาให้นะครับตรงนี้มีกระจกด้านหลังนะครับตรงนี้มีไฟเบรกนะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็ มีกล้องมองหลังด้วยนะครับที่ปัดน้ำฝนนะครับตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างก็จะมี diffuser นะครับเป็นกันชนมาตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภายนอกนะครับ เดี๋ยวภายในนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าภายในจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยว ให้อาลองมาช่วยนั่งแล้วก็มาเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะครับว่าภายในของเจ้าตัวยาริสเนี่ยมีความเข้าไปนั่งแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับ
ในของตัวยาริสกันนะคะ เวลาก้าวขึ้นนี่ก็ก้าวขึ้น สะดวกสบายเหมือนกันนะเบาะ
ปรับมือนะครับไม่ได้ปรับไฟฟ้า
ปรับมือ อันนี้ปรับมือปรับขึ้นสูงต่ำได้
นะครับ ดันขึ้นลงได้
นะคะ สูงต่ำได้เนี่ยเราสมมติว่านี่เราตัวเล็กใช่ไหมเราก็ต้องการที่จะให้สูงก็ปรับขึ้นมาสูง นะคะแล้วก็เลื่อน อันนี้ก็คือปรับเอน นะคะที่นั่งปรับเอนได้เนี่ยก็คือเนี่ย แล้วส่วนของ ปรับ เลื่อน หน้าหลัง นี่ก็ใช้ปรับมือกันทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวปรับให้เข้าที่ ทีนี้ในส่วนของพวงมาลัย ตัวยาริสเนี่ยเขาจะเดินได้ พวงมาลัยเขาจะเป็นแบบ soft touch นะ แล้วก็เดินได้สีฟ้าเนี่ยรอบพวงมาลัยนี้เลย เดินเป็นรอบสีฟ้า แต่งขึ้นมา
พวงมาลัยปรับขึ้นลงหรือดึงเข้าดึงออกได้ไหมครับ
เดี๋ยวนะแบบนี้ ได้นะอ่ะนี่ นี่ ปรับขึ้นลงแต่ดึงเข้าดึงออกไม่ได้
ดึงเข้าดึงออกไม่ได้นะครับ
ปรับขึ้นลงได้นะ ในส่วนนี้ ค่ะแล้วก็ในส่วนของ ด้านบนเนี่ยก็พวกวิทยุนะคะปรับโหมดต่างๆ แล้วก็ทริปเนี่ยก็จะอยู่ที่
พวงมาลัยหมดเลย
พวงมาลัยเลยนะคะ แต่กำลังดูว่ามีไอ้ paddle shift หรือเปล่า
ไม่มี paddle shift ครับตัวนี้
paddle shift ไม่มีนะตัวนี้
แต่ว่าตัวนี้มีระบบการช่วยเหลือระบบ safety นะครับก็จะมีอยู่นี่ครับ
ค่ะ
มีทั้งตัว lane keeping ก็คือ รักษาการออกนอกเลนนะครับมี traction control มีเตือนการชนด้านหน้านะครับแล้วก็มีตัว
ค่ะ
idle stop ให้ด้วยนี่ตรงนี้
ค่ะระบบความปลอดภัยเขาก็ให้มาเยอะทีเดียวนะ
ครับผม
แล้วก็ในส่วนของการสตาร์ทนี่ก็จะเป็นแบบ push start นะคะ
Start นะครับผม
ค่ะ push start
แล้วก็ที่มองที่แต่งหน้านะครับมีไฟไหมเอ่ยที่แต่งหน้า
โอเคกระจก
บังแดด ไม่มีไฟนะครับ
ไม่มีนะ มีเนี่ยด้านคนขับแล้วก็ด้านผู้โดยสารก็มีกระจกทั้งสองด้านเลย แต่เขาก็ ไม่มีไฟ มีไฟอ่านหนังสือก็เป็น ไฟ ธรรมดา
กระจกมองหลังเป็นแบบปรับแสงอัตโนมัตินะครับ
ใช่กระจกมองหลัง
แล้วอันนี้เขาให้นี่มาด้วยครับ
อะไรฮะ
มีกล้องบันทึกด้านหน้า
อืม
อันนี้ก็
อ๋อเหรอ
เหมือนจะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาให้เลย
โอเคก็ดีแล้วเราก็ไม่ต้องมีกล้องมาติดอีกนะ ตัวนี้ใช่ไหม
ครับมีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยครับ
อ๋อเหรอ
ครับผม
อืมตอนนี้ก็เป็นมาตรฐานเวลาขับรถก็ไม่ต้องซื้อกล้องมาเพิ่มแล้วนะ
ใช่ครับ
ที่เขาให้มาเลย ดีเพื่อความปลอดภัยนะ
แล้วก็เดี๋ยวลอง
แล้วก็ไอ้ที่ประตูพวกนี้ก็จะเป็นปรับแบบ
ไฟฟ้า
ปรับไฟฟ้าหมดเลย
นะครับทั้ง central lock
ค่ะ
ทั้งกระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็ตรงเท้าแขนนะครับ
อืม
ส่วนด้านล่างด้านที่ ตรงข้อศอกเนี่ยจะเป็นแบบ soft touch เกียร์ก็จะเป็นแบบ ขั้นบันได นะครับแล้วก็มีโหมดสปอร์ตมาให้
ใช่ มีโหมดสปอร์ตมี DS แล้วก็มีตัว B ด้วย
ตัว B ด้วย
ค่ะตัว B นี่คืออะไรนะนี่
นะครับ จริงๆเมื่อก่อนมันจะเหมือนกับที่เกียร์ต่ำสุดเลยอะครับ
อ่ะ อืม
นะเวลาลงเขาทางชัน
ค่ะ
ๆแล้วก็วิทยุเป็นแบบทัชสกรีนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แอร์เป็นแบบปรับดิจิตอล
อ่า
นะครับ
ใช่ดิจิตอลเลยไฟแต่ในส่วนนี้
นี่เขาเน้นนะเขาจะเน้นเป็นดำกับได้สีน้ำเงิน
ได้สีฟ้า
สีฟ้าสีน้ำเงิน
เขาเรียก <laughs> สีฟ้าออกมาเป็นสีฟ้า นะน่าจะเป็นเรียกว่าเป็นสีฟ้าไอ้นี่ที่เก็บของ
ของนะครับ
โอเค ก็กำลังพอดีนะไม่ใหญ่เกินไปเหมาะสำหรับรถแบบกระทัดรัดแบบนี้อีโคคาร์
ครับผม
นี่มี
นี่ ด้านหลังก็มี outlet เป็นช่องเสียบ USB ให้2ช่องนะครับ
เหรอ
เป็น 2.1 แอมป์นะครับ
ด้านหน้านี่ก็มีนะเนี่ยโจ
ด้านหน้าก็มีนะครับ
เป็น
ตรงนี้เป็น 12 โวลต์ 120 วัตต์นะครับ
12 โวลต์ 120 วัตต์ใช่เฮ้ยแล้วช่อง USB ของเขาอยู่ตรงไหนนะปกติเขา
น่าจะไปอยู่ที่นี่เลยครับ ที่วิทยุเลยครับ
อืม
จะมีช่องอยู่ตรงด้านขวาล่างนะครับ
ค่ะ
ติดกับวิทยุเลยตรงเครื่องเสียง
อืม ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้
อันนี้จะเป็นกุญแจ กุญแจก็ยังเป็นเอกลักษณ์ของโตโยต้าเขาอยู่นะครับ
แล้วมีที่วาง อ๋ออันนี้เราวาง
นะครับ
นี่วางแก้วหรือวางอะไรเนี่ย
แล้วก็มีที่วางแก้ว
วางแก้วนะ
ครับผม
เอ๊ะแต่วางแก้ว
2 ตำแหน่ง
สองตำแหน่งอยู่ตรงด้านนี้
แล้วก็มีด้านข้างฝั่งละ1นะครับ ด้านหลังก็น่าจะได้แค่ขวดน้ำขนาดกลาง
เหรอแต่ตรงประตูนี้ก็วางได้นะเนี่ยขวดน้ำ
นะครับ
ก็จะเป็นขวดแบบ น่าจะขวดใหญ่ได้นะนี่โจ เนี่ย น่าจะได้นะขวดขนาดใหญ่
ขวดใหญ่มันจะล้นนะครับติดครับ
ติดไหม อ๋องั้นก็ขวดขนาด
ขวดกลางครับขวด
500-600 ml
9 บาทนะครับ
ไม่ต้อง <laughs> แล้วแต่ว่าซื้อยี่ห้อไหนมี9
<laughs>
บาท <laughs> แล้วนี่คือถังน้ำมัน
นะ ฝาถังน้ำมันจะมาเปิดตรงด้าน
ฝาถังน้ำมัน
คนขับอยู่ด้านล่างนะครับ
เออ เอองั้นแสดงว่าแบบนี้ประตูท้ายก็ไม่ต้องเปิดจากด้านหน้าสิเนาะ
ใช่ครับอันนี้มันเป็น5ประตูไงครับก็ใช้กดด้านหลังมา
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวลองย้ายมานั่งดูด้านหลังผู้โดยสารบ้างครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง
โอเค นี่ เสียงประตูเขาหนึบดีนะเนี่ยอันนี้เป็นแบบ
เป็นคีเลส หนึบครับ
keyless มั้ง
ใช่ครับ
อันนี้สีแบบออกมาเป็นมุกๆเคลือบๆเลยนะ
สีขาวมุกครับอันนี้
นี่พอด้านหลังก็ถือว่าประตูนี้เปิดได้กว้างทีเดียวนะเนี่ย
ครับ
เวลาก้าวขึ้นก็สะดวกนะใส่กระโปรงเนี้ย พอดีเลย จับด้านนี้หน่อย ให้ด้านหลังนั่งสบายอ่ะโจ อ่ะแต่ด้านหลัง
ไม่มีช่องใส่ของครับ
<laughs> มีชอบ
มีเฉพาะฝั่งแค่ผู้โดยสารตอนด้านซ้ายครับหลังคนขับไม่มี
ฟัง ฟัง หลังคนขับไม่มีแต่อันนี้เขาก็จะมีที่
แขวนเสื้อ ที่จับ
จับนะที่จับมีทั้งหมดทั้ง4ด้านเลยตั้งแต่มี4จุดที่จับ แล้วก็ อันนี้นั่งได้5คนนะโจ้ ด้านหลังนั่งได้3ด้านหลังก็นั่งได้3นะ
ครับผม
เนี่ยเพราะเขามีตัว
ตรงกลางก็จะมี belt จะมาซ่อนอยู่ด้านหลังนะครับตรงนี้นะครับ
เบล
belt จะมาซ่อนอยู่ตำแหน่งนี้
อยู่ตำแหน่งข้างบนเลย
เวลาคนนั่งตรงกลาง
นั่งตรงกลางก็
ใช่ครับ
คาดได้
อีกฝั่งหนึ่งครับ อีกอันหนึ่งอันนี้ ด้านนี้ครับ
นี่เห็นไม่มีวิธีด้วยนะเวลาจะคาดเบลอะบางทีก็คาดผิดคาดถูก
อันนี้ มันมี2อันนะครับอีกอันหนึ่งมันเป็นเหมือนกับไอตัวที่ไปเกี่ยวข้างบนอยู่ครับไอตัวต้องห้อย
อ๋อโอเค
แล้วก็ไม่มีที่เท้าแขนตรงกลางเนาะ น่าเสียดายตรงนี้ดึงมาไม่ได้ตรงนี้น่าจะได้เป็นแบบ
อันนี้เปิดได้ปะ
เดี๋ยวลองขออนุญาตลองแป๊บหนึ่ง ส่วนไอ้ตรงเบาะนะครับสามารถพับได้แบบ 60-40 นะครับมันจะไม่มีหมุดอยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ
มันจะเป็นตัวนี้นะครับใช้กดเอาแล้วก็ดึงลงมาได้เลยครับ
อ๋อโอเค
อย่างนี้
อุ้ยถ้าเป็นแบบนี้เรานั่งอยู่ด้านในเราก็กดเปิดออกมาได้สิคนนั่งด้านหลังเนี่ย
ใช่ครับกดตรงนี้ออกมาได้เลยครับ
ใช่ไหม กดแล้วก็หยิบของได้เลย
หยิบของได้ครับ
โอเค
เป็นแบบ 60-40
60-40เออก็สะดวกดีนะนั่งปุ๊บอยากจะหยิบของตอนนี้
ครับผม แล้วก็อันนี้ก็แค่ปุ๊บ หมอนรองศีรษะก็สามารถที่จะดึงได้นะก็จะกด หมอนรองศีรษะนะกดด้านข้างตรงนี้ครับรถยังใหม่อยู่นะกว่าจะเอาเข้าเอาออกนี่ ติดติดขัดขัดนิดนึงต้องกดนิดนึงแล้วนี้ก็ดันลงได้เลยครับ
โอเค โอเค
นี่นะครับ
นี่นะ อืม
ข้างหลังนั่งขาเหลือไหมครับ หัวเข่าก็ไม่ชันเนาะ
เออนี่นั่งก็ถือว่านั่งสบายนะโจ้
ครับผม
ขาแบบก็ดูแล้วนั่งไม่เมื่อยนะแต่เพียงแต่เรายังไม่ได้ขับอันนี้เราต้อง feeling ขับ ทีหนึ่ง แต่เนี่ยดูสิถ้ามีคนนั่งอยู่ตรงกลางอีกคนหนึ่งนะก็จะสบายเลยเพราะว่า เขาจะเรียบเลย
อ๋อ ไม่มีตรงคล้ายๆว่าอุโมงค์ตรงเพลากลาง
ไม่มี ไม่มีไม่มี
นะครับตรงนี้ไม่มี
ค่ะ
นะครับเรียบไปเลยตรงนี้นะครับเรียบเสมอเป็นแฟลตไปเลย
ใช่ แล้วก็ช่องด้านหลังเมื่อกี้โจ้ก็บอกไปแล้วมีช่องเสียบ
อันนี้
สองจุด
ก็จะมีช่องที่ใส่เอกสารได้อะไรได้ใส่ของได้หลัง คนนั่งมีแค่ช่องเดียวเนาะเสียดายว่าน่าจะทำให้สักสองช่อง
แล้วก็นี่ช่องเสียบ USB เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะ
ครับผม
ตรงนี้
เดี๋ยวเราย้ายมาดูด้านท้ายกันดีกว่าครับ
ค่ะ
นะครับ ฝาท้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นกรอะไรต่างๆมียางอะไหล่หรือเปล่าคันนี้ไม่มียางอะไหล่นะครับเป็นชุดคิดนะ เป็นชุดคิด อันนี้ก็พูดง่ายๆว่าเจ้าตัวยาริสตัวใหม่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่มาเสริมตลาดนะครับมีการ ปรับปรุงโฉมมากกว่าแล้วก็ เพิ่มอุปกรณ์ต่างๆเข้ามาให้นะครับเครื่องยนต์ช่วงล่างยังเหมือนเดิม นะแต่ว่าเดี๋ยวตอนท้ายผมจะไปพูดอีกอันหนึ่งเขามีการไปร่วมงานกับทาง ECU Shop นะครับเป็นกล่อง
ค่ะ
ปรับคันเร่งไฟฟ้าเดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกันช่วงท้ายๆนะครับ
ค่ะ
นี่อย่างที่ผมบอกไปนะมีกล้องมองหลังให้
อ๋อใช่กล้องมองหลัง
อันนี้บันทึกตลอดเวลาที่เราขับ
นี่เหรอโอเค แล้วทีนี้เมื่อ
นะครับ
ยางตัวนี้จะเป็นยาง
ยางเป็นขนาด 15 ครับหน้าดิสหลังดรัมนะครับอันนี้ใช้ดันลอปก็คือจะเน้นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ
อืม
รองรับถึง E20 นะครับสำหรับคันนี้นะฮะ ก็เป็นคร่าวๆนะครับก่อนที่เราจะมีโอกาสไปได้ลองขับดูว่าออปชันต่างๆที่ใส่เข้ามาสมรรถนะเป็นยังไงบ้าง ยังดีเหมือนเดิมไหมนะครับก็ฝากเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะคราวนี้มาอยู่ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าบ้างครับ
ค่ะก็อันนี้ก็เป็นปรับมือนะเลื่อน มาข้างหน้าเลื่อนไปข้างหลังแล้วก็ในส่วนของ อันนี้ก็ปรับพนักพิง
ปรับได้ครับพนักพิงปรับสูงต่ำไม่ได้นะครับ
ค่ะ ด้านผู้โดยสารปรับสูงต่ำไม่ได้
วัสดุตรงนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับไม่ได้เป็น soft touch นะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับนี่ SRS นะครับพวงมาลัยก็ตำแหน่ง นะนี่ ก็ถือว่าเก็บงานมาได้โอเคทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัว Yaris นะครับเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันครับ ส่วนอีกคันหนึ่งที่เราจะมาดูครับตัวนี้เป็นชุดแต่งครับตัว Yaris X Urban นะครับตัวนี้ก็จะพิเศษนะครับมีชุดแต่งรอบคันแล้วก็ที่จะเพิ่มเข้ามาที่จะเห็นแตกต่างกันอย่างเช่นตัวขอบซุ้มประตูล้อนะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็ตัวกระจังด้านหน้านะครับที่จะมีสปอยเลอร์ที่เป็นสีอีกสีหนึ่งออกมานะครับอันนี้ตัวเป็น X Urban นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเทียบกันด้านข้างกับตัว Yaris ปกตินะครับอันนี้เราจะเห็นที่แตกต่างกันแบบง่ายๆเลยนะครับข้างหน้าแล้วก็ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะแตกต่างกัน แล้วก็ตัวล้อนะครับตัวล้อแม็กนะครับขออนุญาตเดี๋ยวเดินขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ล้อแม็กก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นตัว X นะครับหรือว่าตัว X Urban นะครับที่เขาแยกออกมานะครับตรงนี้ ยางเขาก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็นของ Falken แทนนะครับ รุ่น ZE91 นะครับ CX นะครับ ZE914 นะครับยางที่ใช้ขนาด 195 50 R16 นะครับหน้าดิสหลังดำนะครับ ตรงนี้ที่จะมีแตกต่างกันแล้วก็อีกอันหนึ่งครับทั้งโช้คอัพแล้วก็สปริงนะครับก็จะมีความสูงขึ้นมาอีก3เซนนะครับอันนี้ก็คือสามารถที่จะลุยได้นะอันนี้ นะครับให้เห็นกันชัดๆเลย นั่นก็จะเป็นชุดแต่งด้านข้างนะครับ ตัว X Urban นะครับอันนี้ก็คือเป็นตัว Yaris นะครับ จำง่ายๆครับ Yaris ก็คือตัว5ประตูส่วนถ้าเกิดจะเป็น Ative จะเป็น4ประตู นะครับ อื่นๆก็จะมีให้เหมือนกัน นะครับตรงนี้เครื่องยนต์ช่วงล่างอันนี้ก็จะช่วงล่างที่จะต่างไปก็คือโช้คอัพที่จะสูงนะโช้คอัพกับสปริงทำให้ตัวรถสูงขึ้นอีกประมาณ3เซนนะครับสำหรับเจ้าตัว X Urban นะครับอื่นๆเหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับเดี๋ยวเราเชิญอาลองมาดีกว่าครับ
เออ นี่ตัวของ X Urban นะคะคันนี้นะพวงมาลัยดูพวงมาลัยตอนนี้เขาก็จะมี
ครับผม
เนี่ยเป็นสี two-tone เลยแต่นี่เราดูเป็นลักษณะออกมา
ครับผม
สี
สีน้ำตาลน้ำตาลไม่ไหม้หน่อยแต่เขาบอกจริงๆคือเป็นสีแดง
น้ำตาลนะเนี่ย เป็นสีแดงเนาะ
โทนสีแดงนะครับ
แต่เราก็ ก็พวงมาลัย ก็ คือที่แต่งก็คือแค่มีสี two-tone นะสวยกว่ารุ่นก่อน
สีทูโทนครับที่พวงมาลัย
แล้วก็ตรงเนี้ยนี่เป็นแบบ
ใช่ครับแล้วก็จะสีที่จะแตกต่างกันตรงขอบ
เขาเรียกว่าไงนะโค้ง
สีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อย
แล้วก็ระบบต่างๆแล้วก็ปรับที่พวงมาลัยได้ trip meter นะแล้วก็ ปรับดูเกจวัดน้ำมัน น่าจะอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยโจ้ดู
ครับผม
นี่พอจับไหม
ตัวทิป
กรุณาอ๋อโอเค
อันนี้จะเป็นจอ TFD จอแสดงผลนะครับก็จะมีบอกต่างๆข้อมูลว่าตอนนี้อย่างเงี้ยนะครับเปิดประตูไว้อยู่ก็จะมีขึ้นโชว์ด้วย
อ่ะ ใช่แล้วก็นี่ยังไม่สตาร์ทคือถ้าสตาร์ทรถเนี่ยเขาก็จะให้เหยียบเบรก แล้วถึงจะสตาร์ทเป็นแบบ push engine เป็นแบบ push start ที่นั่งก็
เหมือนกัน
เหมือนกันนะคะก็คือปรับมือข้างด้านคนขับก็ปรับสูงต่ำได้แล้วก็ เลื่อนไปด้านหน้าเลื่อนไปด้านหลังนะ ส่วนช่อง USB นี้เขาจะอยู่ตรงนี้นะด้านหน้าเนี่ยตรงอย่างที่โจ้เคยบอกไว้
ครับผมอันนี้ก็รองรับ
ก็คือเนี่ย
Apple CarPlay ด้วยครับ
เนี่ยช่อง USB อยู่ที่อยู่ด้านนี้เลยเนี่ยอยู่ตรงวิทยุ มีช่องเดียว แล้วก็ด้านหน้าก็มี12 โวลต์อีก120 วัตต์อีกหนึ่งช่องใกล้ๆคนขับ แล้วก็ เดี๋ยวดูดิ อ๋อเหมือนกันนะ
เหมือนกันหมดครับ
เหมือนกันหมดเฉพาะ อ่ะมาดูที่เบาะนะคะตัวนี้ X Urban เบาะเขาก็เลยมีรูป X
เดินได้เป็นตัว X นะครับ
ตรงนี้
ทั้ง4ตำแหน่งเลยก็คือคู่หน้า
ค่ะ
นะครับเบาะคู่หน้าแล้วก็ด้านหลังด้วย
ค่ะ
ด้านหลังก็ยังเป็นตัว X ที่รองนั่ง นะครับ
แม้แต่ชอบเสียงประตูก็เลยรู้สึกหนึบหนับเลยนะก็อันนี้ก็ตกแต่งก็ดูแบบ
ประตูก็ปิดแน่นดี ก็ ทุกอย่างเหมือนกันหมดก็คือเปลี่ยนแค่สีสันภายใน
สีสัน ค่ะ ก็ดูสวยขึ้นนะสีสันที่ดู เนี่ย ที่เบาะของ คนขับด้านหน้านี้ทั้งคู่ ที่พนักพิงก็จะเป็นสีน้ำตาลเนี่ยเหมือนกัน เบาะพอแต่งแล้วมีความรู้สึกดูเหมือนพรีเมียมสวยขึ้นไหม
ดูดีขึ้นครับ
<laughs> นะ
อันนี้
แล้วก็ ด้านหลังตรงนี้ก็ใส่ แก้วน้ำได้ให้ใส่ขวดแล้วก็ใส่แก้วน้ำได้ตัวนี้ แต่ตัวนี้เขาจะสูงกว่าต
ตัวเดิมอยู่3 เซน
ัวเดิมนะ
ใช่ครับ
เนี่ยเวลาก้าวขึ้นก็ สะดวกขึ้น
อันนี้ก็จะเป็นตัว X Urban ข้างหลังนี่ก็จะมีโลโก้ X Urban ติดไว้อยู่นะครับเป็นชื่อรุ่นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว Yaris นะครับอ่ะไหนๆแล้วเปิดดูท้ายว่ามีอะไร แตกต่างกันไหมนะครับท้ายก็ยังเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ เป็นชุดคิดนะครับนี่นะครับเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับ
อันนี้ชุดแตกไหมเนี่ย
ชุดแต่งครับจะเป็นสีที่จะแตกต่างกับตัว Yaris ปกตินะครับเดี๋ยวเราไปดูตัว Ative แล้วก็อาจจะได้ดูตัวที่เป็นชุดแต่งแฟลตนะครับเดี๋ยวรอติดตามมาดูอีกทีนึงแล้วกันครับว่า จะมีตัวไหนที่ให้ชมกันบ้างครับ ส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์แล้วก็พละกำลังนะครับตัวเจ้าทั้ง Yaris แล้วก็ตัว Yaris Ative นะครับใช้เครื่องยนต์ขนาด 1,197 ซีซีหรือว่า 1,200 ซีซีนะครับ แล้วก็มีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 92 แรงม้าที่ 6,000 รอบนะครับ แรงบิดอยู่ที่ 109 นิวตันเมตรนะครับที่ 4,400 รอบนะครับ หัวฉีดแบบ EFI นะครับ ตรงนี้รหัสเครื่องยนต์นะครับใช้เป็นรหัส 3NR FKE 4 สูบนะครับ แถวเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์วนะครับ แบบ Dual VVT-iE นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับ ส่วนเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ Toyota Safety Sense นะครับที่เพิ่มเข้ามาให้ในตัว รุ่นท็อปของเขาก็คือตัวในเรื่องของการเตือนการชนด้านหน้านะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Lane Departure ที่ใส่เข้ามาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของระบบความปลอดภัย ส่วน Airbag ครับ คันนี้นะครับ เจ้า ตัว Yaris นะครับ ก็จะมี Airbag ให้นะครับถึง 7 จุดทีเดียวนะครับ เป็น คู่หน้านะครับ แล้วก็ ด้านข้างนะครับ มีสาย Airbag มาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เรียกว่าความปลอดภัยมาแบบเต็มทีเดียวครับอ่ะมาอีกคันหนึ่งครับ ตัวนี้ที่เห็นอยู่นะครับ เป็นตัว Yaris Ative นะครับ เป็น Flash II PACKAGE นะครับ ก็เป็นชุดแต่ง Flash นะครับของทาง Toyota นะครับที่มีการตกแต่งออกมานะครับ ให้มันดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับสะดุดตามีทั้งตัว Yaris ด้วยนะครับ แล้วก็ตัว Ative ด้วยนะครับ แล้วก็พิเศษครับตัวนี้นะครับก็จะมีกล่องควบคุมคันเร่งไฟฟ้า ซึ่งร่วมมือกับทาง ECU Shop นะครับ คือ ถ้าพูดตรงๆแล้วเนี่ยนะนี่ตัวนี้นะครับ แต่ว่าสามารถติดได้ทุกรุ่นนะ อันนี้ ECU Shop เนี่ย นะครับของทาง Yaris แล้วก็ตัว Ative เนี่ยนะครับ สามารถติดได้ทุกรุ่น อันนี้จะปรับให้การตอบสนองของคันเร่งเนี่ยมันดูดีขึ้น นะครับทำให้มาเร็วขึ้นนะ แต่ว่า อัตราเร่งอะไรต่างๆเนี่ยก็แทบจะไม่แตกต่างนะ ดีว่าตีนต้นมาไวขึ้นนะรู้สึกทำให้รู้สึกว่ามาไวขึ้น ตอบสนองได้ดีขึ้นนะครับ ชุดแต่งของตัวแฟลตนะก็จะเป็น สติกเกอร์คาดนะครับนี่ นี่ให้ดูกันนะครับ ล้อมาที่ล้อก่อนก็ได้นะครับล้อก็ยังใช้เป็นดันลอปนะเหมือนกันนะครับ ก็ยังเป็นขนาด 185 60 R15 นะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์คาด ด้านข้างนะครับ มีสปอยเลอร์หลังนะครับ หรือเรียกกันภาษาศัพท์แต่งก็ตูดเป็ดนะง่ายๆนะครับ แล้วก็จะมีเส้นต่างๆตรงนี้นะครับ รอบคันแล้วก็นี่ครับ Yaris Ative นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการปรับปรุงเพิ่มออปชันต่างๆนะครับ ให้มันดูทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับ ก่อนที่จะมาดูภายในขออนุญาตดูท้ายรถก่อน นี่นะ พอเป็น Ative นะ ต้องมาเปิดท้ายรถนะครับ ไม่เหมือนกับตัว Yaris นะ นี่นะครับ ภายในก็จะเหมือนกันนะ สิ่งที่จะแตกต่างกันก็คือการเดินด้ายนะครับ สีจะแตกต่างกันอันนี้นี่ นะครับ จะมีการเดินด้ายสีอันนู้นจะเป็นสีฟ้านะครับ นี่นะครับอันนี้ นอกนั้นก็เหมือนกันนะทั้งไม่ว่าจะเป็น ระบบ Entertainment นะครับวิทยุนะครับหน้าจอแสดงผล นะครับ เบาะ นะปรับ คนขับก็ปรับสูงต่ำเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ นักเอ็นพิงเบาะก็พับได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังก็จะเหมือนกับตัว Yaris นะครับตัว Ative นะครับอันนี้ นะช่องใส่เอกสารอะไรก็ เหมือนกันนะมีเฉพาะฝั่งผู้โดยสารนะครับ อันนี้รู้สึกจะพับไม่ได้นะครับเดี๋ยวลองเช็คดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรวมๆนะครับ ของเจ้าตัวทั้ง Yaris นะครับแล้วก็ตัว Ative นะครับก็เดี๋ยวมีโอกาสเราจะไปลองขับแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันว่า feeling ในการขับเป็นยังไงบ้างนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ